มาครับมาดูวิธีวิธีทำกันนะครับ ใส่น้ำมันนะครับลงไปในกระทะนะครับเราจะเจียวกระเทียมก่อนนะครับ เจียวกระเทียมนะครับ นะครับคนไปเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับ จนเหลืองกรอบนะสวยงามไม่ไหม้นะไม่ไหม้นะ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้นะครับ ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะครับ น้ำมันที่เหลืออยู่นะครับ ยังใช้อยู่นะครับ ใส่นิดเดียวนะครับ จากนั้นเราก็เอาผักกาดลงเออผัดไปเลย นะครับผัดให้สีสันสวยงามนะครับ ผัดจนผัก สลดนะครับ ผัดไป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  นะครับ เสร็จแล้วเราก็ พักไว้นะครับ นะครับ จากนั้นมาเตรียมน้ำซอสราดนะครับ ผมจะผสมก่อนนะครับ ใส่ถ้วยนะครับ ก็จะมีน้ำมันหอยสามช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนะครับ พริกไทยน้ำตาลนะครับ โคเลโคเลเข้าไว้นะครับ อ้าว ใส่ลงกระทะไปเลยนะครับ คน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 ใส่น้ำด้วยนะครับจักน้อยนึงนะครับ ผสมไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลนะครับ นี่คือทีเด็ดนะครับ ซอสเผ็ดนะครับ สไตล์เกาหลีนะครับ คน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 นะครับ แล้วก็มาจัดจานกันเลยนะครับ วางให้สวยงามนะครับ จากนั้นเราก็มาโรยกระเทียมครับพี่น้อง โรยกระเทียมแล้วก็ราดซอส ที่เราโอ้ยน้ำลาย ผมกลืนน้ำลายอยู่นะตอนนี้ ราดซอสไปเลยครับ โอ้ย ว้ายหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผัดผักกาดฮ่องกง นะครับ ซอสราดซอสแสนอร่อย ว้ายแซ่บแซ่บมากินกันเลย กินยั่วๆให้เบิ้งนี่แหละมา กรอบนะครับ ผักยังกรอบอยู่นะ ผัดน้ำมันนะครับ หอมกระเทียมรสชาติเข้มข้นนะครับ หอมน้ำมัน ว้ายรสชาติพอดีพอดี แต่ว่าที่เด็ดมันคือซอสนะครับ ที่สุดยอดเลยบ่เหลือเลยครับ กินจนบ่เหลือ เอา
Three,
น้ำลายแตก
two,
เอามากินให้เบิ้งอีกรอบก็ได้
one.
เอากินกินกินไปเฮ็ดเบิ้งเด้อครับพี่น้อง อ้ายฟินมากเลยครับ ว้ายฟินอีหลีกินกินว้าย ว้ายแซ่บแซ่บพอกันไหมครับพอกันไหม